จบไปแล้ว
จบไปแล้วจ้า
เราต้องปรบมือใหม่เพราะว่ามันต้องอยู่ในคลิปนี้
เย้
โอ้ยทุกคน
ดีมากครับ
วู้วู้
ประทับใจมาก
ขอบคุณตัวเองมาก
จริง
ดีที่ฟันฝ่าทุกอุปสรรค
จนมาอยู่ตรงนี้นะคะ
จนทำแม้ว่าจะมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายก็ยังดันด้นจะทำมันให้จบขอบคุณตัวเองมากๆเนาะ
หัวใจได้ชุบชูมากนะคะกับซีรีส์เรื่อง
ใช่
จริง
นี้
จริง
จบได้อย่างแบบ
เป็นตอนจบที่
ตื้นตันหัวใจเนาะ
เต็มอิ่ม
เต็ม
อิ่มเต็ม
สำหรับฉัน
อิ่ม
อิ่มมาก
ดีมาก
อืม
เต็มตื้น
เต็มตื้น
อืม
เออ
จริงสี่สิบกว่านาทีแบบ กระชับ
เนาะมันผ่านไปไวเนาะ
มีแต่คำว่าเขารักกัน
ผ่านไปไวมาก
มาก
จริง
รักกันมาก
ทุกภพทุกชาติแบบ
รักกันแบบ
ชั่วกับชั่วกับชั่วกัน
โอ้โหชั่วกับชั่วการ
อืม
จนนิรันดร์จริง
คือแล้วแล้วมันเหมือนกับว่าการแสดงของเขาทั้งสองคนอ่ะมันทำให้เราเห็นว่าเขารักกันจริงๆแบบ
ไม่ได้รักกันแค่ไม่ได้รักกันมาตั้งแต่ตอนเนี้ยรักกันมาตั้งวู้แบบนานมาก
ใช่คือคือทุกๆการแสดงของเขาทั้งสองคนแล้วก็และอะไรหลายๆอย่างในแบบสภาพแวดล้อมต่างๆอะไรเงี้ยเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าแม่งเขาโคตรรักกันเลยอะมึง
ๆอืม
อืม
แม้ว่าจะแบบชาตินู้นชาติไหนชาติอะไรก็ไม่รู้แต่แบบโอ้โห
ชาตินี้
ดีมากคุณใหญ่
ดีเนาะ
อืม
คือแบบต้องชมอีกแล้วอะ
ที่สุด
ที่สุดของหัวใจ
มึงใครจะรักได้ขนาดนี้อะไม่มีอีกแล้วอะ
อืมคู่บุญคู่บารมีกันมาก
มาก
จอมด้วยอ่ะคือทั้งทั้งสองคนเลย
ใช่ แสดงออกสุดๆเลยอะ
จริงคือนี่รู้สึกว่าแบบมัน มันสมการรอคอยเนาะของความรักเขาในทุกๆชาติเลยอะ
อืมอืม อืมอืมอืม
อืมคุ้มค่า
คือจริงๆมันก็เดาไม่ได้ยากหรอกเราก็จับ
อืม
อืม
ได้สักพักแล้วแหละว่าแบบเรื่องราวมันจะเล่าประมาณไหน
อืม อืม
มีเกริ่นเกริ่นพูดไว้ในหลายๆคลิปนะว่าแบบเออมันน่าจะเป็นการเล่าแบบในหลายๆชาติแล้วก็แบบ
อืม
ยังไงคุณใหญ่ปัจจุอ่ะก็ต้องมา
ใช่ต้องมี
ก็ต้องมาก็ต้องม
แน่นอีน
แบบแล้วแล้วหลังจากเนี้ยคือเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ก่อนหน้านี้ที่เคยดูมามันอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความแบบความรักนิรันดร์ได้ขนาดนั้น
อืม
อืม
นะแต่เรื่องเนี้ยคือมัน
อืม อืม
มันเหมือนแบบ มันตีคำคำนี้ออกมาเป็นคำว่าแบบรักนิรันดร์ได้จริงๆแล้วคนดูเชื่อจริงๆแบบ
มันชัดมาก
อืม
ว่าสองตัวละครนี้เขาจะรักกันทุกภพทุกชาติ
ใช
มันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการ
่
ไปอีกนานแบบในอนาคตในอะไรอย่างเงี้ย
ผูกมัดอะเออ เนี่ยพอ พอสองคนนี้เสียก็จะแบบมันก็จะผูกกันไป่อีก
ใช มันจะผูกกันคือแบบ
อนาคตอะไรอย่างเงี้ย
เออมันดีมากเลยเนาะมันเหมือนแบบเออเขาก็จะเป็นคุณจอมเฮ้ยพี่คุณใหญ่
มัน
ใหญ่กับพ่อจอไป
กับพ่อจอม ตามแต่ฐานะในแต่ละ
และแต่ละช
ในแต่ละ
ภพชาติ
าติ
ภพชาติ
ไป
เหมือนอย่าง
แต่
อืม
ที่เขาบอกอะเนาะ you are my future แบบ
เขาก็จะ รัก กันอะ มึง
อืม
นึกออกปะเออ
ขนลุกมากเลยอะ
you are my future กูโอ้โหเลิศ
เออ ฉันอาจจะเป็นอดีตของพ่อจอมไปแล้วแต่พ่อ
เออแต่พ่อจอม
แต่พ่อจอมเป็น
จอมคือ
คือ
อนาคต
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 ของ
ของ
ของฉัน
ฉัน
ฉัน
เนี่ยมึง
มึงอะไรเนี่ย
ใครจะ
ใครจะรักกันได้
รัก ได้ขนาดนี้
จริง
รักกันมากมายก่ายกองพะเนินมาก
ไม่มี จริงแล้วแบบชอบเนอะคำอะไรอย่างเงี้ยมันสละสลวยไปหมดเลยอะแบบเวลาเขาพูดอะไรต่างๆนานาฉันรู้สึกแบบโอ้
โหนี่อ่านซับอังกฤษคือเพลินมากเพราะว่าแบบสวยไม่แพ้กันเลยอ่ะ
จริงภาษาดีมาก
ดีว่าภาษาอังกฤษแปลแบบ
ยอมมาก
แบบ
ขนลุก
เลยอ่ะคนทำซับเรื่องเนี้ย
ลึกซึ้ง เนาะเออแบบดีมากเลยอะ
ยากนะ
ทั้งเพลง
ทุกคน
โอ
ทั้งอะไรด้วยเนาะ
้
อืมเออพูดถึงเพลงตะกี้เป็นเพลงคุณไบร์ทเพราะว่าฉันไปฟังน้องเขาไปสัมมาแล้วน้องก็พูดว่า
เออ
เขิน
เดี๋ยวผมจะมีเพลงใหม่เออ
มีเพลง
อื
แบบร้องเพลง
ม
แล้วน้องก็คือไม่ใส่ทำนองด้วยน้องแค่บอกว่าเนื้อมันจะร้องแบบนี้แบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้
ประมาณนี้
อื
จริงๆแล้วแบบโอ้น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน
ม ชมทีมชมนักแสดงกันก่อนเรากัน
พี่ตี
ใช
รู้
อะแบบ
่
ว่าแบบ
มือฉมังเหมือนเดิม
รักษามาตรฐานของตัวเอง
จริง
จริงๆเนาะ
ได้จริง คือเนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะว่าพวกเราอ่ะไม่มีใครอ่านนิยายนะคะเอา
อืมไม่มี
อืม
นิยายเข้ามาหน่อยดิ
เลย
อันนี้ยายมา
โฆษณาเขาหน่อยเขาส่งมาให้นานมากแล้ว
ใช่
แบบยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะจนตอน
ขอบคุณ
นี่
ทุกคนต้องบอกก่อนว่าคือ
เนี้ย
เป็นปีละมั้ง
ทาง เอวิบาย อ่ะก็คือแบบว่าเป็น
จริง ในเครือของแจ่มใสอะเนาะทุกคน
ใช่แบบว่าเป็นเป็นพันธมิตรที่ดีกับ
เป็นพันธมิตรที่ดีสำหรับเรามาก
ส่งมาให้เราตลอดเวลาเยอะมาก
ช่องเรามาก คือทุกครั้งที่จะมี
ซีรีส์
นิยายนิยาย
ๆที่เป็นซี
เออ
เรื่องอะไรที่
รี ส์
ที่จะมาทำเป็นซีรีส์อ่ะเขาอาจจะส่งมาให้เราก่อนเสมอเลยบอกว่า
อืมอืม
เอาไว้ให้ช่องอ่านนะคะ เพราะว่าจะมีเรื่องนี้ทำอะไร
อืมอืมอืม
ปี
เงี้ย
อืม
ใหม่ก็ส่งแบบทุกเทศกาลเลยน่ารักจริง
ใช่ ใช่ส่งมาให้เราทุกคนดูนะยังไม่ได้แกะเพราะเราอะคุยกันว่า
จะไม่
เราจะไม่
เราจะเราจะ
อ่าน
อ่าน
ยังไม่อ่านเราจะดูซีรีส์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแกะหลังค่อยแกะอ่านหลังจากที่เราทำจบ
ใช่ ใครที่อินกับเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเวอร์ชันซีรีส์ยังกินใจได้ขนาดนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันนิยายจะกินใจขนาดไหน
มันจะดีขนาดไหน
ใช
ก็คือตามไป่ สนับสนุนกันได้นะทุกคน
สนับสนุนกันได้
จริง
มีหลายคนบอกแบบบอกเยอะมากๆว่าแบบถ้าอ่านนิยายจะหลงรักสองคนนี้แบบมาก
เพราะว่ารายละเอียด
เดี๋ยวต้องไปอ่าน
ทวีคูณ
detail แบบเยอะม
เดี๋ยวต้องไปอ่าน
อืม
จริงเพราะ
าก
เล่มหนามาก
ว่าแบบ ฉันเข้าใจเลยอะว่ามันมีข้อจำกัดหลายอย่างเนาะด้วยด้วย
อืม
จริงเวลาอืม
timing ของการเล่าเรื่องหรือเรื่อง detail ต่างๆ คือมีหลายคนบอกว่าโอ้โหถ้าแบบได้ดูพ่อจอมได้ได้ดูคุณใหญ่สมัยอยุธยาจะแบบคลั่งรักแบบสุดๆ
อ
แบบอยากให้ทำ
ื
อืม
ซีซั่นสองเลยอะไรอย่างเงี้ย
ม อืมอืม
นี่ก็แบบว่าโหแบบมันคงยากมากในความรู้สึกเราแหละ
อืม
แต่เรารู้สึกว่าแบบแค่เนี้ยสำหรับนี่คือจบได้เลยไม่ได้รู้สึก
อืม รู้สึก
สวยงามเนาะ
เออไม่ได้รู้สึกว่าแบบวิ
สมบูรณ์ ขาดอะไรไป
ขาดหายหรือแบบวิอยากเสียดายจังมันน่า
อะไรไป
อืม
จะดีกว่านี้หรืออะไรคือไม่มีนะ
อืม
อันเนี้ยชื่นชมทีมก่อนเลยคือ
อืม
เรารู้สึกว่ามันยากมากกับการที่จะทำพีเรียดด้วยหนึ่งโจทย์แล้วกว่าจะได้เคมีนักแสดง
อืม
ใช
มาเข้าคู่
อืม
่
กัน
อืม
สองการเล่าเรื่องที่มัน
ยากเนาะ
เออมันยากคือทุกคนเอาจริงๆเลยก็คือถ้าคนที่เขาเสพเสพความสนุกหรือเสพความแบบความสุขความอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ยมันค่อนข้างที่จะหนัก
อืม
ใช่
พอมันหนักแล้วมันขมแบบขมเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องอ่ะมันก็จะมีหลายคนที่ถอดใจแหละแบบ
อืม
อืม
โอ้ยมันดราม่าเกินมันท้อเมื่อไหร่จะรักกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไหวท้อท้อและ เมื่อไหร่จะ happy เออ
อืม
ใช่มันก็จะมีหลายๆคนที่แบบว่าทิ้งกันไประหว่างทางเยอะแล้วข้อจำกัดของแพลตฟอร์มการเข้าถึงยากข้อจำกัดด้านการทำ
อืม
reaction ที่มีหลายๆช่องที่ไม่ทำเพราะ condition ที่เอาจริงๆก็คือเราก็เหนื่อยเหมือนกันทุกคนแต่เรารู้สึกว่าแบบ
ท้าทาย เออ
เราอยากให้กำลังใจทีมนี้ด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันมันเป็นซีรีส์ที่เราตั้งแต่เห็นหน้าหนังตั้งแต่ต้นแล้วเรา
ตั้งตารออ่ะ
เออเราคาดหวังกับมันแล้วก็ตั้งใจรอมากต้องใช้คำนี้ว่าแบบ
เออ รอคอยเนาะ อืม
ตั้งใจรอมากๆแม้ว่าคิวจะเป็นยังไงคือสุดท้ายคือต้องทำคือคิดกันอยู่แค่นี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
แม้ว่ามันจะมี condition หลายๆอย่างที่ทุกคนที่เป็นแฟนช่อง reaction ก็น่าจะทราบแหละว่าแบบเรื่องนี้จริงๆ condition เยอะจริงๆแล้วก็แบบ
อืม
มีหลายๆอย่างที่ทำให้หลายๆช่องทำไม่ได้ทิ้งกันไประหว่างทางหรือไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แพลตฟอร์มก็เข้าถึงยากความ mass ต่างๆที่มันหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเนี้ยเสียดายหลายๆเรื่องมากๆรู้สึกว่า ไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเราในฐานะของคนที่ได้บอกต่อไปแม้ว่าจะเป็นแบบช่องเล็กๆตรงเนี้ยดีใจมากที่
อืม
มีคนรู้จักเพิ่มเนาะ
พวกเราเออทั้งสี่คนได้ได้ได้ทำมันจนจบ
อืม
อืม
ในแบบของเราแล้วก็จะดีใจมากๆถ้ามีคนที่หลงมาแล้วแล้วรู้สึกว่าแบบได้มารู้จักซีรีส์น้ำดีเรื่องนี้เนาะแล้วก็แบบเรากล้าบอกต่อได้เต็มปากเต็มคำจริงๆว่าแบบ
อืม สุด
เฮ้ยยูไปดูเถอะมันดีมาก
มัน
ๆฉัน
แม้แบบข้อจำกัดมันจะเยอะแต่แบบ
สมควรเสียเวลากับการดู
ต้องไปขายสุด
มึงมันจะคุ้มค่าเน็ตคุ้มค่าน้ำตาคุ้มค่าทิชชู่คุ้มทุกอย่างที่มึงจะทำมันในแบบสิบสองตอนนี้แน่นอนไงก็แบบเอออยากให้กำลังใจทีมจริงๆนะเราเข้าใจมันมัน
เออ อืม
ๆอืม
มันมีหลายๆข้อผิดพลาดหลายๆอย่างที่แบบเออ
ที่มันเกิดขึ้นเนาะ
ใช่ที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางเงี้ยอยากเป็นกำลังใจให้มากกว่าเพราะรู้สึกว่า
อืม ใช่
เราเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะฉันเห็นความตั้งใจในงานที่สูงมากๆนะ
ใช่ ทุกอย่างที่ออกมามันแบบ
ในในทุกๆผล
มากๆนะ
ว่า
งานสำหรับค่ายนี้เลยเนาะเรารู้สึกว่างานเขาแบบ
ใช่ อืมนี่รู้สึกว่าสัมผัสได้เนาะ
เออจริงเป็นที่ที่แบบว่า
อืม
เราดูแล้วเรารู้สึก อิ่มเอมใจกับกับเขาเรารู้สึกถึง
อืม
ประทับใจกับทุกอย่างเลย
ความเต็มที่ ใช่ในในทุกๆงานที่เกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันดีจริงๆแล้วก็ความตั้งใจของเขาเราเราแบบสัมผัสได้
ที่เขาทำอืม
ถึงถึงแบบในงานอะไรเงี้ยเออมันดีมากเลย
อืม
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังกับผลงาน
จริง ไม่ผิดหวัง
จริงเป็น
ของพี่ตี
จริง
กำลังใจให้
เลยทั้งทีมเลย
นะเป็นอะไรที่เรา
เป็นยังเป็นกำลังใจให้เสมอเนาะ
ตั้ง
ใช่
อืม
ในโอกาสในเรื่องหน้าๆต่อๆ
ใช
อืม
ไปหรือ่ไม่รู้แหละว่ามันจะมีโอกาสอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่นี่รู้สึกว่าสุดท้ายคือเหมือนเราได้ส่ง
ยังไงเนาะ
กำลังใจ
คุณใหญ่กับพ่อจอมกลับสู่นิยายแล้วแห่ละตอนนี้
ใช
อืม
คือแค่เขามา ได้มาเคลื่อนไหวได้มาทำให้เรารู้สึกว่าเฮียความรักดีๆมันมีอยู่จริงอะ
มันมีอยู่จริง
เออ
แค่นี้มันคือการแบบ
อืม
อิ่มเอมใจ
อิ่มอิ่มหัวใจแล้ว
มาก
เชื่อเถอะว่าบางคนดูไปแบบต้องคาดหวังมั้งแหละว่าเราจะได้เจอความรักที่ดีแบบนี้สักครั้งในชีวิตไหมอะคือ
อือหือ ใช
เออ
คือคิดออกไหมมันเป็นอะไรที่ยากมากแต่แบบเฮ้ย
่
คุณใหญ่ทำให้เราเชื่อได้จริงๆ
อืม
ว่ามันจะเกิดขึ้น
ว่าแบบ
อืม
ว่ามันจะเกิดขึ้นได้กับ
ได้
ในชีวิตของ
คนคนนึง
นะถ้าเราแบบ
เรา
เออแล้ว
เชื่อ
มีความเชื่อ
และความน่ารักของจอมหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาใช้ชีวิตมาเขาก็ควรค่าต่อการได้รับความ
อืม
ใช
รักดีๆแบบนี้
อืมอืม
่
อ่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบ
เนาะ
จิ๊กซอว์ที่มันจะเชื่อม
คลิก
ต่อติดกันพอดีเนาะ
กันไปถูกชาติจริงๆแหละ
อืม
เออเป็นกำลังใจให้มากๆจริงๆแบบเห็น feedback หลายๆอย่างนะเห็นบางคนบอกว่าปรับบทเยอะมากเลยนิยายแบบนั่นนี่หายไปเยอะมากนู่นนี่นั่นแบบ
อืม เป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับการเอามาทำอ่ะ
เป็นเรื่องปกติคือนี่รู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องปกตินะแต่แบบอาจจะเพราะว่ามันเป็นข้อดีของช่องเราที่เราไม่รู้พอเราไม่รู้เราก็เลยแบบ
อืม ใช่ ไม่ได้
ก็จอยเท่าที่
ไม่
ใช่
เท่าที่เออ
ได้แบบคาดหวังว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ดูตามที่แบบมันเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าดีมาก
ใช่ อืม
ประทับใจม
อะไรแบบเนี้ยทุก
จริ
าก
คนเออ
งสูญเสียน้ำตากันไปแบบ
ฉัน
อืม
เยอะมาก
ร้องไห้ตลอดเวลาเขาแบบ
เพื่อนปางตายไปเลย อี พี ที่แล้ว
ใช่ฉันเองแหละ
เออ
แล้วเป็นไรถ่ายคลิปแรกตลอดวันนี้เอาอีกละ
อืม
หน้ายม
เออ
นายมมาก
มันก็เต็มอิ่มไปด้วยความตื้นตันนะมันก็เออ
เออคือมันตื้นตันอ่ะมันมันร้องไห้กับความรัก
ใช่
ความสุขใช
ของเขาที่แบบ ไอ้เหี้ยมันขนาดนี้ได้ไง
่
อื
วะอะไรแบบเนี้ย
จริง
ม
เออในทุกๆคำพูดของเขาอ่ะ
เป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน
มันเป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน
มันแบบ ใช่
อยาก
ถูก
เราไม่
มีอย่างนี้อยาก
ต้อง
กล้าฝัน
มีอย่างนี้ อยากเกิดมาเป็นจอมอ่ะ
อืมแต่แต่
ยังไม่เปลี่ยนชื่อเป็นจอมเตย
เอ้ยไม่ได้ เพราะเพราะว่าทุกวันนี้ไม่มีคู่ขวัญแต่มีคู่กรรมคู่
เจ้ากรรม
เจ้า
เวร
นายเวร
กรรมนายเวรที่ตามเราไปทุกภพทุก
เจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่ทุกภพทุก
เออ
ชาติ
ถามว่าเจ้ากรรมนายเวรใครคือพวกเรา
ชาติ
พวกเรา
เอง
พวกเรา
พวกเรา
เนี่ยแหละ
เองยังไม่ได้มาเป็นเพื่อนกัน
กันเองนี่แหละ
เจ้ากรรมนายเวร
เออ
นะคะทุกคน
เออ
ของจริง
แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะพูดมากๆคือนี่รู้สึกว่าสองคนเนี้ยเป็นนักแสดงจริงๆ
อืม อืม
เนาะ
เขาเป็นนักแสดงที่ที่ไม่ว่าจะเป็นอินตัวเองลงไปในในตัวละคร
บทไหนอ่ะ
ทำได้ดีมากเลย
อะไรอ่ะ เราลืมทุกอย่างของเขาไปเลยนะคืออันนี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนับถือใจมากเลยอ่ะ
ใช่
คือทั้งสองคนเป็นนักแสดงที่
เก่ง
ตั้งใจในงานเราสัมผัสได้จริงๆแล้วก็แบบขอบคุณมากๆที่ที่รู้สึกว่าเห็นอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ในในตัวบทหรือว่าแบบในตัวละครแบบถึงได้แบบอยากที่จะมาถ่ายทอดเป็นทั้งคุณใหญ่และพ่อจอมคือแบบ
อืม ตัวละครทั้งสองตัวนี้เนาะ มันท้าทายเหมือนกันนะสำหรับ
ใช่
เออเรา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 ดีใจแทนไบร์ทกับนนกุลมากเลยนะแล้วก็แบบ
ทั้งสองคนอ่ะ
มาก
อยากจะเถียงสู้ทุกๆคนที่แบบถ้าเป็นคนอื่นจะดีกว่านี้หรือถ้าแบบมันจะนู่นนี่อะไรคือสำหรับนี้ไม่มีทาง
อุ๊ย จริงสำหรับเราคือลงตัวและ
เออ ที่สุดแล้ว
เหมาะสม
และแบบ
อะ
มาก
เคมีของเขาทั้งสองคน
ทีมเก่ง
จริง
ดีมาก
เนาะทีมสเกลทีมแบบทีมที่
นี่เออ
ดีมาก
คิดว่ามันจะต้องเป็นสองคนเนี้ยเราไปให้มา cast
ใช่แล้วคือนี่ก็รู้สึกว่าทั้งสองคนน่ะเขาเป็นตัวละครให้เราในในใน part ของเขาได้เป็นอย่างดีแล้ว
อืม
เรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรคือนี่รู้สึกว่าเป็นคนละเรื่องเดียวกัน
ใช
จิบจอยมาก
มากคือ
่
มันคือหน้าที่การงานอ่ะมันไม่เกี่ยวกันอ่ะ
ไม่ใช่เรื่อง ใช่แล้วคือแบบเรารู้สึกว่าการที่เราจะดูซีรีส์เรื่องนึงเราอินหรือไม่อินมันมันมันไม่ใช่หมายถึงว่าตัวละครหลังจากนั้นจะต้อง
ต้องเป็นแบบนั้น
เออ
ต้อง
น่
เออ
เป็นแบบนั้นหรือเอาสิ่งที่
ะ
อืม
เกิดขึ้นในเรื่องราวใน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 สิ่งที่มันเป็นซีรีส์ที่ทุกคนก็ทราบว่ามันคือเรื่องแต่งอะไป
อืม
เยียดเยียดหรือไปแบบคาดหวังหรือ
เหยียดไปผูกพันอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ไปอะไรซึ่งแบบมันมันไม่ควรทำในทุกๆเรื่องนะมันไม่ใช่แค่
มัน
ใช
เรื่องนี้หรอก
มันคื
่
แต่แบบ
อคำว่าแบบอย่าอินเกิน
ใช่คือนี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเราเราเสพงานมันคืองานศิลปะอย่างหนึ่งเนาะ
อืม ถูกต้อง
อืม
จบจากก็คือจบไป
อืมอืม
อืม
เขาก็ต้องมีโอกาสเติบโตในสายงานนี้ต่อไปในบทบาทในอนาคต
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่
ทั้งในเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็สุดแล้วแต่มิตรภาพของเขาจะเป็นยังสุดแล้วแต่นะคะทุก
ใช่
อืม
คนอันนี้รู้สึกว่าเนี่ยเราเราเราควรเราควร
appreciate ในผลงานอ่ะ
ถูกเราควรพิเศษกับสิ่งที่เขาสร้างมาแล้ว
อืมที่เขามอบให้เราเนาะความ
ให้
และเขา
สุข
เกียรตินักแสดง
ก็เป็นคุณใหญ่กับพ่อจอมได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ตาม
อืม
ถูก
ที่เราเห็นแล้ว
ใช่
ต้อง
มีมันติดขัดตรงไหนใช่ไหมแล้วก็นี้ขอพูดนิดนึงเพิ่งคุยกับอีไวไปนะคะ
อืม
คือไว้เนี่ยบอกตลอดว่าน้องไบรท์ดูดู
เออแล้วฉันตื่นเต้น
โอ้
ฉันก็แบบขอบคุณมาก
มากทุกคน
ครับ
มากแบบ
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แม้ว่าน้องไบรท์จะไม่เคยเห็นอีไวเลยในช่องนี้
ใช่
ใช่ถูกต้อง
พี่พยายามแล้วค่ะน้องไบรท์มันบอกว่ามึงกูตามดูตลอดเลยมึงเนี่ย
เออแต่ว่านางอ่ะไม่มีเวลาได้
เออ
ใช
มาลงคิวกับช่อง
่ ใช
เออ
เรา
ใช่ใช่
่
คือทุกคนอาจจะเคยเห็นมันในตอนที่แบบเราทำไพลอตอะ
ใช่
ใช
ตอนตอนตอนนั้น
เอ่อ
สมัยแบบต้นโปรโปรเจ
อะไรเงี้ย นางอ่ะมานั่งดูด้วยนะตอน
กต์
อินมากกูจะต้องดูให้ได
นั้นชอบมาก ใช่เป็นไง้ล่ะทุกคน
น้ำตาไหล
เป็นไงล่ะ
สิบสองตอน
น้ำตาไหลไปก่อนละอีไว้อะ
มึงจนจบตอนนี้วายยังไม่ได้ดูตอนหนึ่ง
ไม่ได้
ใช่
เลย
ดู
ใช่
ไว้ไว้ไม่ได้มาช่องแบบเกินครึ่งปีแล้วอะ
ไม่มีเวลา
จริงทุก
เกิน
เกินแล้ว
คน
หกเดือนแล้วอะ
ก็กำลังจะครบปีแหละ
มันก็ยังไม่ได้มาจ้า
ใช่
ใช่
นั่นแหละทุกคนแม่จะแบบว่าขอบคุณมากๆถ้า
ขอบคุณมาก
ถ้าสิ่งที่เราพูดไปหรืออะไรก็ตามแต่
ๆอืม
เป็นกำลังใจให้
แบบเป็นกำลังใจให้กับเนาะ
ทีมทุกคน
ทีมนักแสดงทีมผู้สร้างทีมเบื้องหลังทุกคนเลยได้ได้จริงๆเราก็คงดีใจนะคะหวังว่าแบบกำลังใจทั้งหมดที่เราส่งไปให้จะจะถึง
จริง
จะถึงนะ
ทุกคนแล้วก็
ใช่
เป็นกำลังใจให้มากๆทางใบเองด้วยนนกุลทุกอย่างทุกคนทั้งทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งหมดเนาะทุกตัวละครอันนี้ดีจริงๆ
นนด้วย จริง
รู้สึกว่าตัวละครสมทบทุกคนอะมีน้ำหนักกับเรื่องมากเลยอะ
โอ้ มาก
โอ้ย
โอ้ยชอบ
แล้ว
มาก
ฉันชอบ
มาก
ก็แบบ
เป็นเรื่องที่ตัวละครสมทบ
มันแบบ
สมทบแบบ
แบบว่า
มีน้ำ
กิน
มี
หนัก
ใจอ่ะ
น้ำหนัก
ใช
เออ
มี
จริง
่
กินใจมาก
น้ำหนักแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราจดจำทุกตัวละครได้แบบจริง
อืม อืม
อืม
ๆเลยมีผลกับเรื่องไม่ได้มาแล้วจากไปแบบเป่าปี้ๆเนาะ
ใช
อืม
ทุกตั่วละครเลยนะคะนี่เป็นเป็นกำลังใจให้ทีมมากๆแล้วก็แบบหวังว่าจะได้มีโอกาสเห็นผลงานของทุกคนไม่ว่าจะเติบโตกันไปใน
อืมเนาะของคนอื่นๆด้วย
อืม
ในรูปแบบไหนนะก็ยังจะตาม
ไหน
support ให้กำลังใจอยู่เสมอนะคะเป็น
จริง
ใช่
กำลังใจให้มากๆหรือว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากจะส่งไปให้ใครก็ส่งไป
ใช่
ใช่
ส่งไปเลยนะจ๊ะ
อยาก
เพราะว่า
เออ
เห็นฉันชอบมากเลยอ่ะพี่น้องฟองแก้วกับเหมยฉันอยากเห็นหนังยาวแบบเผื่อมีโอกาสอ่ะโอ้
คุณเอื้องพึ่งเปล่า
เอื้องพึ่งเหอะ
เอื้องพึ่งกับใครนะ
เมย
ลืมชื่อเอื้องพึ่งกับ
เอ้ยพึ่งกับเมย
เมย
เหมยแต่ฟองแก้วฉันก็อยาก
โอโอเออใช่
<laughs> ใช
เห็นเออแบบ
่
เออ
แบบเออดูดูเป็นแบบน่าจะมี potential ในการที่จะแบบจะมีดูจากการแสดงของเขาอ่ะมันเลยแบบ
เก่งนะทุกตัว
เก่ง
รู้สึกว่าเก่ง
ละครเลยมี
มาก
เล่นได้ดีมาก
ความแบบเล่นแล้วอินกับตัวบทบาทแล้วพอเราดูแล้วเรารู้สึกได้ใน
อืมอิน
จริง
ทุกๆการแสดงของเขาอะ
แคสได้ดีมากจริง
เพิ่งรู้ได้ว่าพี่เฟืองอ่ะเป็น acting coach เรื่องนี้ เฟือง
เฟืองเคเบียนเราเหรอ
ใช
อ๋อ
่
หมายความว่าก็คือ
อืม
วงแคบมา
หวังแคมาก
โอเคป่ะ
<laughs> ใช่
<laughs> แล้วตอนฝุ่นออกมาจะ react ใหญ่ไปนิดนึงขอโทษด้วยเพราะว่า
เพราะว่าพี่อ้อมอะรอคอยไต้ฝุ่นมาตลอดแต่เวลานางมาไต้ฝุ่นอะไม่ได้มา
ไม่ว่า
วันนี้ก็มามาส่งพี่
ในตอนนั้น
มึงไม่ใช่อะไรนะอัน
อ้อม
เออ
นี้เป็นเรื่องที่ตลกมากก็คือถ้าทุกคนไปย้อนดู react ก็คือทุกครั้งที่พี่อ้อมนั่งอยู่ตรงเนี้ยฝุ่นไม่อยู่
ฝุ่นไม่มี
ฝุ่นไม่อยู่ในซีรีส์ทุกครั้งที่กูไม่ได้ดูไต้ฝุ่นออก
ใช่
อืม
คือสนิทกันนะคะเคยทำงานร่วมกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งรู้สึกว่าแบบเป็นนักแสดงที่เราให้กำลังใจมา
นี่ติด
ใช่
ก
ตามตั้งแต่ฉันเป็นแฟนคลับน้องแต่หัวใจสีลามึง
ๆเออ
อ่า
ตั้งสมัยนั้นน่ะแบบน่ารักมาก
จริงแต่เนี้ยตามตั้งแต่
เค พีเอ็น
น้องยัง เป็นนักร้องคือ
จริง
ใช่ใช่นี่ก็เคยแบบ
ประกวด
คือแบบ
ฟังตอนแบบ
เออคือรู้สึกว่าโหมาไกลมากแล้วก็ดีใจดีใจ
ฝึกเค พี
แล้วฉันเห็นพี่พี่เฟิงโพสต์ใน
มากๆ
Facebook นี่ก็คือเป็นรุ่นน้องพี่เฟิงที่มหาลัย
เออ จริงนี่นี่เคยไปแบบเข้าค่ายอะไรด้วยกัน
อืม
<laughs> เค พี เอ็น สมัยแบบว่าคุณกอพาไปเอาติ้งวสัตว์เออ ยุคนั้นก็คือแบบ
คนกันเอ
คน
จริงก็รู้สึก
ง
กันเอง
ว่าแบบเฮ้ยดีใจที่เห็นทุกๆคนใน
ดีใจที่ทุกคนเออมีผลงาน
เติบโต
generation ที่แบบ
ไปได้ดี
ไปเออไปได้ดีในเขาเรียกว่าอะไรเส้นทางของตัวเอง
เติบโตมาด้วยกันน่ะ สายงานของตัวเอง
ในสายงานของตัวเองในในสิ่งที่ตัวเองถนัดและทำได้ดีอันนี้ฉัน
อืม
อืม
ดีใจกับทุกทุกคนด้วยนะ
อืม
มีหลายๆคนที่โดนตกจากหลายๆตัวละครว่าอุ้ยคนอ้าวนั่นนั่นคือจูนเหรอเลยคือทุกคน
ใช่
ใช่ใช่นี่ตกใจแบบอีอ้อมบอกก็ใช่ไงมึงกูก็แบบ
ตกใจ ใช่ค่ะ นี่เจอที่เวิร์กพอยต์บ่อยไงก็เลยแบบคิดว่าอ๋อเพื่อนจำได
น้องฟองแก้วอะเหร้อ
เพราะแบบน้องเปลี่ยนลุคไงเปลี่ยนลุคไปเลยอะไร
เอาจริงเนี่ยไม่รู้เลยอะ
เออทำผมอะไร
อย่างเงี้ย
หรือ
อย่างเงี้ย
แต่สวยมาก
ว่าอาหลีเองเอาจริงๆ
อะไรถูก
ใช่ไหม
ฉันเพิ่งรู้
อะไรอย่างเงี้ย
คือฉันได้ยินชื่ออาหลีมาตลอดเว้ยแต่ว่าแบบคือรู้ด้วยนะว่าเป็นแบบแฟนตูนตามแต่ว่าก็คือแบบพอมาเล่นซีรีส์อะคือไม่ได้แบบนึกถึงไง
เออ เออ
เออเข้าใจ
แล้วพอเห็นแล้วก็แบบอ้าวเหรออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออน่ารักอ่ะ
เราปุ๊บ เจ้าเจ้าเมยเป็นเคยประกวดนางสาวเชียงใหม่ด้วยเหรอแบบอู้
เออ
สวยเนาะ
สวยมากเออแบบ
สวย
ทุกทุกนัก
สวย
พี่
แสดงที่
อะ
คิมกับอาติลาด้วย
ได้พูดเหนือก็คือเป็นคนเหนือจริงๆ
อืมพี่ฮิ
พี่คิมกับ
ก็คือเอ็นดู
มกับอาติล่า
พี่อาติลา
มาก
ด้วย
อืม
เนี่
โอ้ย
เก่ง
ย
คิดถึงเลยเนาะ
อืม
คิดถึงเลยดีใจที่ได้มารู้จักทุกตัวละครที่ทุกคนแสดงออกมานะคะเป็น
ใช่
ใช่
กำลังใจให้เนาะ
เ
จริง
บอกลาหอมกลิ่นกันทุกคนแต่ว่าก็ไม่รู้ถ้าเกิดมันมีตอนส
อ
ใช่
เออ
เตย์
สเปร
ไม่รู้ว่าจะ
หรือแบบ
ย์
มายังไงเมื่อไหร่ตอนไหนไม่รู้เลยอ่ะ
เออไม่นี่ไม่รู้เลยอาจจะอาจจะมีการพูดบอกไปในตอน Final อี
เออหรือเปล่ายังไงก็ฝากแจ้งได้
พีหรือเปล่า เราไม่รู้จริงๆเพราะว่าเรามิวทุกอย่างนะคะเพื่อแบบป้องกันการโดน
ใช่
spoil ของตัวเองด้วย
แล้วไม่โดนเลยดีใจ
แล้วก็ไม่โดน
ใช่
มากเออไม่เห็นอะไรเลย
จริงๆก็เลยแบบเออถ้าใครรู้อะไรก็บอกได้อย่างงว่าแบบ
ใช
หรือ่ว่า
แล้วทำไมพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเขามีมีอะไรมีอะไรในงานที่เขาไปดูกันอะหรือว่าเขา
จะปล่อยในช่องทางไหนเออ
ก็บอกด้วยเออ
ประกาศอะไรก็บอกมาเออ
เอออยากรู้เหมือนกันอยากรู้
ใช
อยาก่รู้เหมือนกัน
ด้วย คือจริงๆอยากไปดูด้วยนะแต่ว่าแบบ
อืม
ก็ต้องกลับมาทำ react
ไม่ได้ไงต้องทำ reaction มันจะต้องสดใหม่เพราะไม่งั้นมันจะแบบรู้อยู่แล้วมันก็ไม่ได้ใช่ปะตอนนี้แบบโอ้ยดีมากทุกคนอินมากฉันชอบมาก
ถูก ใช่จ้า ใครชอบก็อย่าลืมนะคะ
ไป
ไปอุดหนุนได้นะ
เอ วีวายนะคะ
อุดหนุนได้
ครับผม
หอมกลิ่นความรักเด้งหนามาก
ใช
จริงเล่มหนา
่
คุ้มแน่นอนนะคะทุกคนฝากด้วยนะจ๊ะแล้วฉันจะไปอ่าน
มาก เดี๋ยวเราจะต้องไปตามอ่านแน่นอน
ฉันจะไปอ่านแน่นอน
อยากอยากเห็นว่าความรักของเขาในเล่มมันจะล้นทะลักขนาดไหน
เป็นยังไงบ้าง
ล้นพ้นแน่นอนค่ะ
เนาะ เออ
ไป
ไปค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
นานชั่วกันกับนานนิรันดร์
ดีมาก
เราให้ส่งหน่อยสิเต้ย
เออพี่
ไม่มีเสียง
เพลงนั้นน่ะ
โอฮะ พี่โอ
โอ้
โอ้เจ้า
ค็อกเทล
จอมเอ๋ยจอม
เอ้ย
อ๋อเปลี่ยนเพลงอ๋อเป็นเพลงเพลงโปรด
ขวัญ คำเคยแพ้เธอเสมอ
งืมงำงืมงำงืมงำแต่ชอบนะ
จนจบยัง งำเลยอีดอก
เออ
บ๊ายบาย
ตลกว่ะ